เข้ามาได้แค่คันสองคันเนี่ย เราก็พยายามนะครับ เพราะว่า รถเหล่านี้ก็ติดภารกิจการตักผักตบชวาอยู่ณจุดอื่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางตอนบนของแม่น้ำบางปะกงเองนะครับ หรือทางภาคกลาง ซึ่งก็มีปัญหาทุกที่นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนที่เราจำเป็นต้อง ปิด จริงๆก็ไม่ได้ปิดนะครับ ก็ลดบานเขื่อนลงเพื่อ เก็บผักตบชวาสกัดผักตบชวาไว้ตรงจุดนี้นะครับ ก็เป็นไปตาม นโยบายที่ทางคณะกรรมการบูรณาการแก้ไขปัญหาผักตบชวานะครับ ได้มอบหมายให้ทางกรมชลประทานเนี่ย เป็นผู้ดูแล การกำจัดผักตบชวาในลำน้ำบางปะกง นะครับ โดยใช้เครื่องมือของกรมชลประทานที่มี นะครับ ก็จะมีจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของแม่น้ำบางปะกงนะครับ ที่จะสามารถสกัดไว้ได้ และมีจุดที่ให้ตักกำจัดขึ้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าที่ที่เอาตักขึ้นมาทิ้งเนี่ยก็เป็นที่ของชลประทานเองนะครับ เราก็ดำเนินการเต็มที่นะครับ ก็ในส่วนที่ ทางพี่น้องยังมีปัญหาอยู่เนี่ยคุณลุงคุณป้ามีปัญหาอยู่เนี่ย ผมก็ได้ประสานกับทางอบจนะครับ ก็ ขอล็อกบูมมากั้น นะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับ ทางอบจ ทางท่านผอ.ของอบจอีกครั้งหนึ่งว่าทางนี้ขอให้กั้นเป็น2ชั้น3ชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ผักมันหลุดไป อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีการนะครับ ก็อาจจะกั้นที่จุดนี้จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกั้นที่สะพานบางขนาบเพื่อไม่ให้ผักที่ลงมาจากนู้น
ชาวบ้านต้องการแค่บล็อกจุดเนี้ยครับเอาจุดนี้ให้อยู่จุดเดียวเนี่ยครับ
ใช่ไงครับ จุดนี้คือ
เนี่ยจุดที่มันมาอัดอยู่หน้าประตูท่านเนี่ย
ใช่จุดนี้คือจุดไม่ให้มันย้อนกลับไปถูกไหมครับ
ใช่ครับนี่แหละที่เดือดร้อนคือจุดเนี้ยครับ
แล้วก็จะไปกั้นบางขนาบด้วยกั้นบางขนาบไม่ให้ส่วนที่
ผลกระทบจากจุดที่ท่านสกัดไว้เนี่ย
ยังไม่มาเนี่ย ก็จุดนี้เราก็กั้นอยู่แล้วครับ เราก็ต้องกั้นอยู่แล้ว
ก็ไม่อยู่อะครับก็ท่านทำไม่อยู่ท่านก็ทำ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาใหม่
ใช้เวลากี่วันครับเอาใช้เวลากี่วันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้
เราจะแก้ปัญหาเพิ่มนะครับเราจะพยายามทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ
เพราะว่า คือแก้ปัญหา
วันนี้แหละครับ
แล้วเมื่อไหร่อะครับเมื่อไหร่ครับ
วันนี้แหละครับเดี๋ยวเราทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิมวันนี้แหละครับเดี๋ยวดำเนินการเลย
แล้วถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จทำไงคะ
ครับ เอากี่วันดีครับคือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือขอเวลาเรากี่วันเนี่ย
ท่านรับปากได้ไหมว่ากี่วันจะทุเลาหรือเบาบางลงนะครับผมต้องการคำตอบ
ถ้าให้รับปากว่าทุเลาลงเนี่ย
กี่วันครับใช้เวลากี่วัน
เท่าที่ผมประเมินดูนะครับ แล้วจากที่คุยกับ
หัวน้ำเค็ม
จากเนี่ยก็ประมาณ
แต่หัวน้ำเค็ม
สัก 2 สัปดาห์จะบรรเทากว่านี้
2 สัปดาห์
จะบรรเทากว่านี้นะครับ
แมคโคร10 ประตู
เดี๋ยวครับ
แล้วก็ท่านบอกว่ามีมาตรการที่เข้มข้นแบบนี้คือไปกักอีกส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
เราต้องการสักกี่สัปดาห์กี่วัน
ผม ถ้า 2 สัปดาห์แล้วยังเป็นสภาพนี้ท่านจะทำไงครับ
2 อาทิตย์เอง แค่สัปดาห์เดียวแน่ แค่อาทิตย์เดียวแน่
ขอเวลา1 อาทิตย์
ให้เปิดหมด
ให้มันทุเลาลงกว่านี้ โอเคไหม
ทุเลาลงนะครับ
ทุเลาลงครับ
ไม่ใช่หมดนะครับทุเลาลงนะครับ
ไม่ใช่หมดผมบอกว่าให้ทุเลาลงก่อนคือมาตรการขั้นแรกท่านยื่นมาข้อหนึ่งผมยื่นข้อหนึ่งท่านบอก14วันผมบอก7วัน
ขอเปิด7 วัน
ดูว่าถ้าเกิดว่ามันทุเลาลง
ครับ
ชาวบ้านพอรับได้หรืออะไรว่ากำลังดำเนินการให้อีกนิดหนึ่งก็จะหมดหรืออะไรแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันหนักขึ้นอะไรขึ้นท่านรับปากได้ว่าท่านต้องเปิด ต้องระบายหลัง7วันมาแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นหรือมันหนักหนาว่าสาหัสลงหรือมันอะไรขึ้นท่านต้องเปิด
ผมรับปากไม่ได้ว่าต้องเปิดครับแต่
ท่านต้องยื่นเรื่องดิท่านต้องเดินเรื่องดิ
ผมรับปากว่าผมจะนำเรื่องไปเสนอข้างบนให้ครับ
ใช่อันนี้ขอบคุณล่วงหน้าเลยว่าท่านต้องยื่นเรื่องไปเสนอแต่เมื่อชาวบ้านได้เดือดร้อน
ผม เรื่องเสนอเนี่ยผมไม่รอ7 วันนะครับเดี๋ยวผมเสนอเลย
ใช่ผมรู้ผมบอกว่ามาตรการที่ท่านบอกว่าจะแก้ไขจะทำมาตรการมันเข้มข้นให้มันเร่งรัดกว่าเดิมเพราะว่าชาวบ้านเดือดร้อนเอาท่านเข้าใจชาวบ้านแล้ว14
เดี๋ยวผมเสนอเลยนะครับ ครับ
วันผมบอกขอ7 วัน7 วันได้ไหมผมว่านี่มันเยอะจริงๆนะ
อย่างนี้ ส่วนมาตรการที่ดำเนินการก็ดำเนินการนะครับแต่ส่วนที่ทำเรื่องขึ้นไป
ใช่ครับ อ๋อนั่นผมอันนี้ไม่เป็นไรท่านทำเรื่องไปตามระเบียบของเขาเพียงแต่ว่า
สู่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมทำไปตามระเบียบอยู่แล้ว นะครับยังไงผมก็ต้องรายงานการประชุมวันนี้อยู่แล้ว
ไอ้ ทฤษฎีไปแต่ปฏิบัติเนี่ยผมขอ7 วันให้มันทุเลาลงกว่านี้หรือดีขึ้นกว่านี้ได้ไหม
ก็ผมจะพยายามครับ
ไม่ท่านต้องรับปาก
ได้ครับ
โอ้ท่านบอกว่าเฮ้ย
ถ้าไม่ได้ท่านก็ต้องเปิดนะครับ
ผมสามารถทำให้พวกท่านได้พวกท่านกลับบ้านสบายใจได้เลยว่าอีก 7 วันเดี๋ยวผมจัดการให้ดีกว่านี้แน่นอน
แน่นอนที่สุดคือต้องเปิด ภายในอาทิตย์ ถ้าไม่ได้ท่านต้องรับปากต้องเปิดอ่ะ
เพราะท่านควบคุมการ
เมื่
เพราะมันเดือดร้อน
ทำงานทั้งหมด
อสักครู่ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่สามารถรับปากว่าเปิดได้
จริงๆก็ไข่ไหนที่ใช่เปิด
ไม่ผมไม่ได้บอกให้เปิดผมบอก
พี่ท่านที่บอก
ก็ใช่ก็ไข่
ไม่ผมบอกว่า7 วันเนี่ยท่านบอกว่าถ้าไม่ทุเลาไม่ดีขึ้นแบบนี้
ต้องมันต้องเปิดเนี่ย
เรื่องที่ยื่นเรื่องไปให้เปิดจะต้องดำเนินการทันที
ต้องดำเนินการต้องเปิด
แต่ในเมื่อ7 วันแล้วปัญหามันทุเลาลงหรือว่าชาวบ้านพอรับได้แล้วไอ้เรื่องเปิดจบทิ้งไปว่าท่านจะแก้ปัญหาได้
เอาพี่ก็ติดตามพี่ก็เก็บของพี่เรื่อยไปตาม
ท่านจะเก็บปัญหาไปแก้เองหรือว่าท่านจะให้คนอื่นมาแก้ แต่ถ้าเกิดไม่เปิดผมบอกว่า
อ้าวนี่ไงพี่เขาบอกอยู่นี่
ไม่แล้วถ้ามันไม่ดีกว่าพี่จะทำยังไงไม่ดีกว่าแล้วพี่จะแก้ไขพี่จะแก้ไขยังไง
ผมบอกว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นท่านจะมีคำตอบยังไง
พี่ทวงเราไปอีก7 วันเนี่ย
แล้วพี่ก็ถ่วงเขาเรื่อยถ่วงจนน้ำเค็มอ่ะ
ก็ เดี๋ยวให้ผมทำเรื่องเสนอไปก่อนครับให้ผมทำเรื่องเสนอผู้ใหญ่ไปก่อน
ก็ชาวบ้านก็คอยอยู่ชาวบ้านเขาจะไม่มีกิน
คือผมบอกว่าท่านแยกไงเรื่องทำเรื่องเสนอเรื่องประตูอะไร
ว่าท่านจะตัดสินใจลงมายังไง ครับ
ผมยกไปข้อ2นะแต่ข้อ1ท่านบอกว่า
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่
ภายใน 14 วันจะสามารถทำได้แต่เขาบอกว่าให้เวลา7 วันทำให้มันทุเลาลงได้ไหมถ้าท่านบอกทำได้ภายใน7 วันทุกอย่างก็จบถ้ามันทุเลาลงแต่หลัง7 วันถ้าพวกผมยังเดือดร้อนหนักกว่าเดิม
พี่ก็ต้องเปิด
ทีนี้มันต้องไปถึงประตูไปถึงข้อ2ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะระดมเครื่องมือแล้วก็ท่านจะไปกักเป็นตอนเหนือขึ้นไปอีกก็ผมบอกว่างั้น7
ครับ ครับ
วันพวกเราพอใจว่าถ้า7
ใช่พอใจ
วันมันทุเลาลงหรือดีขึ้น
อ่า
ใช่
ข้อ2 จะไม่ไปต่อ
ครับ ครับ
ผมเนี่ยท่านทำงานไปเรื่อยๆเพราะมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง
7วันครับ 7วันครับ
นะครับ
หัวหน้า
พวกเราได้ยินไหมครับขอดังๆครับ
สัญญาแล้วใช่ไหมฮะ
เอาหนังสือมาเขียนเลย
หัวหน้าสัญญาแล้วนะครับ
7วันทุเลานะครับ 7
7 วัน 7 วันทุเลา
ท่านรับปาก
วันทุเลานะครับ
7 วัน
ว่าท่าน
ไม่ใช่
ทุเลา
จะแก้ไขปัญหาให้เรา
หมดนะครับ เพราะว่าพี่ทราบอยู่แล้วว่ามันไม่หมดเพราะมาจากข้างบน
เข้าใจ
ใช่7 วันจะดีวันนี้เพื่อลด
นะครับ
พี่เซ็นไว้หน่อยดีไหม
บรรเทาความเดือดร้อนชาวบ้านส่วนหนึ่ง
เอา
นะเป้าหมายคือนั้น
ไม่ได้หรอกราชการผมโดนมาเยอะแล้วนะคนเดือดร้อนเพราะราชการนี่แหละ
ประตูเลย ผมบอกว่าเขารับปากว่า
ส่วนการเปิดเนี่ยเดี๋ยว
เพราะราชการ
พี่ทราบกระบวนการอยู่แล้วนะ
ใช่ครับเรื่องเปิดท่านดำเนินการไปแต่เมื่อท่าน7
โอเคนะครับ โอเค
วันท่านอาจจะทำได้ดีกว่านี้สัก50 เท่าหรือหมดเลยก็ได้เรื่องเปิดก็ไม่ต้องพูดถึงกัน คือประตูน้ำเนี่ยเปิดไม่เปิดผมไม่เดือดร้อนเดือดร้อนเรื่องผักท่านจะปิดประตูสัก10 ปีมันก็ไม่ว่านะแต่ผักต้องเอาไป ไม่เกี่ยวเรื่องประตูเลย ที่บอกว่าปัญหาคือมันแก้ต้นน้ำว่าก็เพราะไอ้ผักไอ้สวะนี่ไงผมถึงเดือดร้อนถึงประตูไงถ้าไม่มีผักมาประตูถ้าจะปิดจะเปิดสร้างไว้เนี่ยไม่เปิดมาเป็น10 ปีแล้วผมก็ไม่เดือดร้อน
ใช่เลย
ไม่ปิด10 ปีผมก็ไม่เดือดร้อน แต่มันเดือดร้อนคือเรื่องสวะนี่เห็นไหม ไอ้พวกผักที่วางอะไรทั้งหมดเนี่ยครับผมบอกว่าถ้า7 วันท่านบอกว่าทำความเดือดร้อนชาวบ้านช่วยทุเลาลง อย่างน้อยได้สัก 50%หรืออะไรเฮ้ยดีขึ้นแล้วนะพวกเราก็จะไม่มาหรอกได้ทำมาหากินได้เฮ้ยดีขึ้นแล้วเดี๋ยวอีก7 วันก็จะดีขึ้นแล้วรอไป7 วันก็ดีขึ้นหรืออะไรดีขึ้น แต่ไม่ใช่ว่า7 วันก็แล้ว14 วันก็แล้วก็เน่าก็เหม็นเริ่มตายเริ่มเน่าน้ำเค็มเน่า
ใครวะ
ทีนี้อยู่เลย หมดเลยวิถีชาวบ้านเจ๊งหมดแล้วแม่น้ำบางปะกง